ท่านผู้ชมก็มาพบกับช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยอีกแล้วนะคะ เรามาดูกันเมื่อวานเนาะ เมื่อวานนี้เข้าไปที่หก อ่า เข้าไปที่หกสี่สี่หกนะคะ เข้าสี่หกนะคะ เข้าสี่หก วันนี้เราจะมาดูที่ แล้วก็ที่ยังไม่ออกก็คือหนึ่งสี่เนาะ เราจะมาดูกันที่นี่นะคะ ที่นี่เนาะ จะเป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็ได้วันนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกสี่ นะคะ ฝากแอดช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้อาจจะเล่นเป็น สี่หกหกสี่ หรือ ห้าสี่สี่ห้า หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หรือจะเป็น สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ก็ได้นะคะ หรือจะเอาทูบนี้ก็ได้เนาะ สองทูบนี้นะคะ หรือจะเอาทั้งสองทูบเลยก็ได้เนาะ อันนี้นะคะ จะเป็น ห้าสี่สี่ห้า ก็ได้ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ก็ได้ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้ หรือจะเป็น หกสี่สี่หก เก้าสี่สี่เก้า ก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้แอดแม่เพน แอดปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยจะฟันให้นะคะ จะฟันให้แนวทางนอยทุกนอย วันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกสี่ นะคะ อ่าขอฝากกดติดตามช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดแม่เพนด้วยนะคะ ใครได้แนวทางฮานอยนะคะ ทุกนอยก็ขอให้อ่าทุกคนกดติดตามให้ช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวย กดไลค์กดแชร์ให้ช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยด้วยนะคะ อย่าลืมหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมหกกับเก้าตัวเดียวกันอาจจะเป็นหกหนึ่งหนึ่งหกหรือจะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ เก้าสี่สี่เก้า หกสี่สี่หก หรือจะเป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้า สี่ห้าห้าสี่นะคะ หรือจะเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ได้ขอให้รวยๆเฮงๆวันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกสี่ นะคะ แนวทางฮานอยทุกนอยนะคะ ใครชอบตัวไหนก็เล่นได้เลยนะคะ ก็เสี่ยงโชคนะคะ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเท่านั้น ขอก็เสี่ยงโชคเอาเลยนะคะ ขอจากบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งศรัทธาธรรม ขอจากหลวงพ่อพระเก้าเจ้าที่นะคะ ขอจากหลวงพ่อพระเก้าเจ้าที่จุดธูปก่อนนะคะ อย่าลืมเก้ากับหกตัวเดียวกัน ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆ วันนี้แอดแม่เพน จะ ฟันให้นะคะ ฟันให้เหมือนเดิมนะคะ ขอให้รวยๆ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนนะคะ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ